<coughs> ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินีปูทิ ถูปู คะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวัน เตปูชิตาโสถิงกะลนเตนะวิหาระมันทะเล เถรา จะมัจ จานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานะ ปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราอป นะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิ จะอัตถสัมภวา สังเสทชาตาอัตถวูปสา ปาติกา ในยานิกังธัมม วะลัง <coughs> ปัจจิเจติสัมเพปิทุกขัสสะกะลนตุสังขยังธาตุจิลังสัต ตังธัมโมธัมมัทธาราจะมุขลาสังโฆโห ตุส มัคโข วะวัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุธัม ธัม สัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวัตถิง สัมปาปุเนยยามะสัมเมอริยปะเวทิติเต ปะสันติโหตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเนสัมมาทารังปะวัชชันโตกาเลนเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวะยะสัตตานัง สมิทธังเนทุเนทะนิงมาตาปิตา จะอัตตะละชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกปะ ปัตขับปัตโขจะจะนิทุกขาปะยัปปตาจะนิพพายะ โสกัปปตาจะนิโสกาโหตุสัพ เพปิปานิโน เอตาวตาจะอัพเหหิสัมปะตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติ ทิ ทิยา ทานังทะ ทันตุสัทธายะลัก สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิลาตาโหตุ ทัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา ภะรปัตตาปัจ เจกายัสสะนังพลังอรหันตานังเตเชนะรักขัน พันธามิสัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยด้วย อนุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบท สวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุข สวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาบุญในการสวด สาธยาย มนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญใบครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นให้โปรดเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ